สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ มื้อนี้จะพามาเอาแนวทาง ตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะกับเอื้อยแตนเนาะค่ะท่านผู้ชม เอื้อยแตนแล้วเป็นคน มีเส้นเนาะค่ะมีเส้นมีโชคทางเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นถือเลขดูเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เอื้อยเล่าเป็นป้าแท้ๆของน้องต้นกล้าค่ะท่านผู้ชมน้องต้นกล้ากะให้ตัวเลขโชคลาภดูเนาะค่ะ และป้าเล่ากะมักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพิ่นกะฝันได้ดูค่ะ เพิ่นฝันเกี่ยวกับอีหยังมักจะออกเนาะค่ะสำหรับเอื้อยแตนเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮากะ จะพา มาเบิงแนวทางกับเพิ่นเนาะค่ะว่า เพิ่นฝันดีแบบใดแล้วก็ได้ตัวเลขแนวทางแบบใดเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็มาฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนของเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องได้นำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้เฮาก็ได้นัดกับเอื้อยแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ ยามมื้อแลงเพิ่นก็กำลัง ยากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะได้พ้อกับเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะให้ตัวเลขแนวทางตัวใดแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ที่คร่าวๆที่ได้ฟังเพิ่นเว้ามาเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักว่าซั่น ฝัน ได้เนาะค่ะ ว่ามีแนวได้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม กะว่าเดี๋ยวเฮาก็จะไปนำเบิ่งว่าเพิ่นได้แนวทางตัวใดเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้ กล้วย เบิดหวีเบิดเครือค่ะท่านผู้ชมได้กินน้ำกินอย่างแซ่บเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็อยู่ในเฮือนหลังนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า นี่คือบ้านเลขที่ของเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้บ้านเลขที่ของเอื้อยแตนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่นนี่ออกดูเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใด อันนี้บ้านเลขที่เพิ่นเนาะค่ะงวดก่อนเพิ่น2442ก็ออกนะคะและ1441ก็ออกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งไอ้ คนหมาเฝ้าเฮือนเพิ่นก็ หายคักเนาะค่ะก็เลยบ่ได้เข้าไปเนาะค่ะเฮาก็ถ่าเอื้อยเพิ่นอยู่หน้าบ้าน หน้าเรือนเพิ่นนี่แหละเนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็จะออกมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็บ่ได้กล้าเข้าไปใกล้เนาะค่ะเพิ่นหมาดุเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้กระทายทำอยู่หน้าบ้านเพิ่นก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวเอื้อยแล้วจะออกมาหาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพ้อเอื้อยแตนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอื้อยแตนแล้ว เป็นคนดวงดีเนาะค่ะท่านผู้ชมถือเลขดูเนาะ
ดวงดีครับ
มื้องวดบางยาเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีแต่เพิ่นบ่เอาเนาะ เพิ่นถือดูค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ได้ข่าวว่าเอื้อยแล้วฝันดีแล้วเนาะค่ะก็ให้ ขอโชคขอลาภนำเอื้อยแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมให้เอื้อยเล่า บอกตัวเลขโชคลาภแนวทางให้แก่ FC แฟนช่องเฮาเนาะค่ะว่าจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะเอื้อยแตน มื้อนี้ก็ให้ FC แฟนช่องเฮาได้แนวทางนำแน่เด้อเอื้อยเด้อเอื้อยก็เป็นคนจิตใจดีอยู่ดอกนะคะเนาะเพิ่นเป็นป้าของน้องต้นกล้านี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ตัวน้อยๆนี่ล่ะค่ะเพิ่นอยู่เฮือนข้างๆกันแต่ว่าเอื้อยแล้วก็ คนเฮาถ้าบ่มีดวงอีหลีบ่ถูกเด้เนาะเลขเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
เราเป็นคนมีเส้นทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมเราถือเลขดูค่ะทางช่องก็เลยมาขอแนวทางกับเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพื่อ FC แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยนำเพิ่นเนาะเพราะว่า งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้ว ให้เอื้อยเล่าเราสู่ฟังเนาะค่ะ อยู่หิมถนนผู้ดีกะเสียงดังแน่จักหน่อยเนาะ
เออ
อะเดข่าวว่าฝันดีแล้วฝันว่าจังใดเอื้อยเล่าสู่ฟังเนี่ย
ฝั นว่าได้ไปกินกล้วยมีแต่เครือกล้วยเครืองามๆกินว่ากินกล้วย
อ่า
เออ ก็สิเป็นหยังบ่กล้วยก็เป็นเก้าหั้นแหล้ว
กล้วย โอ้เจ้าแปลเป็นเก้าเก้าอีหยังล่ะบัดนี้
เออข้อยน่ะเป็นสี่
โอ้แปลใส่ตัวเองเป็นจีเป็นซีโอ้
ข้อยแปลได้เก้าสี่แม่น เออ ลองเบิ่ง
หามาเนาะ
เออหามา
อันกล้วยนะอยู่เทิงต้นติเอื้อยอันที่กินนะหรืออยู่
แม่นบ่ก็เอาลงมานี่แหละแต่ว่าหั้นมันเป็นเครือเป็นเครืออยู่นะก็เอาลงมากินว่ากินบักคักๆกินบักแซ่บๆนะกินกล้วย
โอ้ โอ้กล้วยสุกเลย
เออ แม่น
โอ้ในฝันว่าฝันว่า
เออ
มีคนเอามาให้หรือเฮาไปหยิบเอาเลย
เราไปเอาเองนี่ล่ะเออแม
โอ้ยไปหยิบเอาในต้นกล้วยเลย่
นแม่นเออ
โอ้ยคือเป็นฝันที่ดีแสดงว่าเจ้าเป็นฝันดีคักเนาะเอื้อยเนาะ
อา ก็จั่งว่า
เออ
ก็จั่งว่าลองเบิ่งถ้าซาแต่เก่านั่นน่ะฝันเห็นกล้วยมันอยากเป็นเก้าหั้นนะ
แม่นแม่นแม่นเฮาก็แปลจังซั่นเนาะ
เออ แม่นเออ
ฝันบาดนี้ไปหยิบเอามาเบิดเครือเลยล่ะได้กินพร้อม
บ่เออก็กินพร้อมหั้นล่ะ
กินอย่างแซ่บเลยว่าติ
เออกินอย่างแซ่บและอย่างอิ่มเลยแหละ
เจ้าแปลเป็นตัวเดียวบ่
ข้อยแปลเป็นตัวเดียวนี่แหล้ว
เก้าเก้าอีหยังก็
94
94
แม่น ถ้า99ก็คืออยู่เพราะว่ากล้วยมันหลายเครือนะเออ
อืมมันหลายหวีแมันบ่แต่บ่ได้นับว่ามีจักหวี
แม่น บ่ได้นับแหล้ว
โอ้ อันกินน่ะกินผู้เดียวจับเอาจับเอาเลย
แม่นแม่นกินผู้เดียว
มัน97มันสิบ่เป็นไปได้บ่เอื้อย
ฮะ
ฮะ เฮาไปกำไปหยิบเอาน่ะ
เจ้ามักบ่ เจ้ามักบ่97นะ
เจ้ามัก 94 อันแปลเจ้าของเป็น4แปลกล้วยเป็นเก้า
ข้อยมัก 94 ข้อยว่า แม่น
หลายกล้วยเพิ่นหลายหลายหลายหวีเนาะ
ถ้าแม่น ถ้าเออถ้าแม่นว่า อันนั้นก็ย้านเป็น99อยู่
อืมมันสูงเนาะ
เพราะว่ากล้วยมันหลายเออข้อย กล้วยอันนั้นมันหลายนะกล้วยน่ะเป็นป่าบักใหญ่
อืม กิน โอ้ไปในป่าอยู่
หนึ่งกล้วยน่ะเออ
ในฝันน่ะว่าอยู่ในเฮือนเฮาหรืออยู่ไส
อยู่ในฝันน่ะแม่น อยู่เรือนเรานี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นป่ากล้วยป่าบักใหญ่หนึ่งนะ
โอ้ฝันว่าอยู่ ฮะ อันบ่เอื้อยในฝันน่ะอยู่เฮือนเจ้านี่บ่
แม่น
อันบ้านเลขที่อิหยังสันเฮือนเจ้า
บ้านเลขที่น่ะมันออกสองเทื่อสามเทื่อแล้วก็ยังว่า
เอาอีหยังบอกท่านผู้ชมทุกเพิ่น
214
นั่นบ้านเลขที่ 214
เออ มื้อเที่ยวแรกน่ะมันออก14
ฮะ
41นั่น
อ๋อ
ข้อยก็มักข้อยมักบ่ฮอดมื้อมาแล้วก็บ่มีเงินซื้อเอ
เออ โอ้
บัดนี้น่ะเที่ยวที่สองมา อัน แม่ชีอันแม่ขาวอยู่วัดอันบ้านอันพะลุกาน่ะว่า เลขน่ะมันสิเป็น14 41ข้อยก็เลยท้วงเลาว่ามันบ่เป็นดอกคุณแม่ มันสิเป็น2442ข้อยว่าจั่งซี้นะ
เออ โอ้ก็ออกอีก
มันก็ออกอีกบัดนี้นั่น
โอ้ยเราเห็นบ่ท่านผู้ชมเราเป็นคนมีเส้นอีหลีเด้แปลก็แปลแม่นเนาะ
เออ
โอ้บ้านเลขถ้าเฮาฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่นี่มาตลอดแต่งวดนี้ในฝันของเอื้อยคือว่า
แม่น
เห็นเฮือนเฮานำว่าอยู่ในเฮือนเฮานำป่ากล้วยน่ะ
ว่าอยู่ในเรือนนำหั้นล่ะแม่นเรือนหลังนี้
เฮือนหลังนี้แม่นบ่ บ้านเลขที่124
แม่นจักสิมันสิออกเลขรถจักสิแม่นออก
เอา
เออ
บ่ในฝันได้ขี่รถนำติ
บ่
บ่ได้ขี่ฝันว่าไปหยิบกล้วยอย่างเดียว
ได้ ฝันว่าได้ไปกินกล้วยอย่างเดียว
ก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
เออ
เพราะว่าเป็นช่วงคืนเนาะเอื้อยเนาะ
เออ
ฝันมื้อใดนี่ฝันวันพระหรือฝันมื้อใด
ฝัน หลังมื้อวันพระวันหนึ่ง วันพระมาแล้วข้อยก็ฝันนะเออ
เออ อ๋อหลังวันพระ
หลังวันพระเออ
หลังวันพระแล้วฝันเลย
แม่น มื้อนั้น
น้อยเด้เฮาจะฝันแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นข้อยก็ว่ามันข้อยฝันดีอยู่
ถ้าเฮาฝันเป็นเลขคือเก่ามาแน่ๆเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่นเออ
จะว่าบ่ ค่ะ กะ
ข้อยว่ามันสิเป็นเลขรถบ่เลขรถก็มอไซค์คันนี้ก็
อืม
เที่ยวก่อนนี่บ่
อืม
มันตรงกันสามอย่างเลยเที่ยวก่อนนี่นะมอไซค์คันนี้ก็149
โอ
เออมอ้ไซค์คันนี้ก็ได้
อ๋อมันออก14ไปแล้ว
เออ บัดนี้นั่นมอไซค์ก็14เลขบ้านก็14 บัดนี้นั่นพ.ศ.เกิดเจ้าของก็14มันละออกอีหลีบัดนี้นะแม่นแม่นแม่น
มันตรงกัน โอ้มันตรงกันสามเด้งเลยเลยออกอีหลี
บัดนี้เที่ยวสองมาแล้ว แม่ค้าว่ามันสิออก14ข้อยว่ามันสิออก2442ข้อยว่าจั่งซี้แหล้วเออมาให้แล้วมันออกอีหลีบัดนี้นั่น
อืม เพราะว่า 14 มาแล้วว่าติ
ข้อยบ่มีเงินแม่นแม่น
งวดนี้ถ้ามักอันเลขกล้วยก็คือเก้าถ้าบ้านเลขที่คิดว่าตัวใดมา
แม่นแม่น
ถ้าบ้านเลขที่แหมคิดว่ามันสิมาตัวเก่าบ่
ก็บ้านเลขที่ข้อยก็ว่ามาสี่นั่นแหล้วบ้านเลขที่น่ะ
อืม
มาสี่ข้อยว่ามัน49นี่ล่ะ
เออถ้ามักสุดคือ 49เนาะเอื้อยเนาะ
เออถ้า มักสุดนี่คือ49
อืมในใจตอนนี้เนาะ
94 มักนะ แม่นแม่น แต่ว่าหากมี49มี99เพราะว่ากล้วยหลายหลายกล้วยน่ะเออ
อืมเครือบักใหญ่ๆว่าติ
เออมีแต่เครือใหญ่ๆมีแต่เครือใหญ่ๆเออ
อืม ค่ะ กะ ทางช่องก็ขอขอบพระคุณเอื้อยแตนหลายๆเด้อค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางเด้อให้
เออ
FC แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยกับเจ้าในเด้อในงวดนี้เด้อค่ะ
<laughs> เอาหมานหมานสู่ผู้สู่คนลองเบิ่งลองเบิ่ง <laughs> จ้า
ค่ะ ค่ะงวดแรกก็ให้ปังๆเด้อเอื้อยเด้อ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเบิ่งทะเบียนรถก่อนหาเพิ่นมักเนาะเอื้อยเนาะ
เออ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 แม่น
มักมาแม่นบ่ อันนี้ทะเบียนรถนี่ค่ะอันนี้คือทะเบียนรถของเอื้อยแตนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดได้เด้อค่ะเพราะว่าเอื้อยเราก็มักคือกันแม่นบ่เอื้อย ทะเบียนรถเราก็มักคือกันค่ะ
แม่น
ขอขอบพระคุณค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมาสรุปตัวเลขของเอื้อยแตนเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขความฝันเอื้อยแตนที่เอื้อยเพิ่นแปลให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ที่เพิ่นฝันว่าได้กล้วยเบิดเครือบักใหญ่ๆมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะ เพิ่นได้กินอย่างแซ่บเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นตีกล้วยเป็นเก้าเนาะค่ะแล้วก็โตเพิ่นเองเพิ่นตีเป็น4เนาะค่ะก็ดีตีได้9449เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็กับ99เพิ่นว่ามีสองตัวที่เพิ่นมักเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเอื้อยเล่ากะ เก็บไปพิจารณาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนาะค่ะที่เลขที่เอื้อยเล่ามักเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็คือ 419 เป็นทะเบียนรถเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็บ้านเลขที่เพิ่นเนาะค่ะ บ้านเลขที่เนาะ214เนาะค่ะแต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นนี่ออกดูเนาะค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดเพราะว่าเพิ่นฝันว่าในฝันเนาะเพิ่นว่าอยู่ในบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชมอาจจะ มาบ้านเลขที่ก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขตัวใดก็เก็บไปพิจารณาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ขอย้ำว่าตัวเลขทุกตัวที่ทั้งช่องได้นำเสนอ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ตัวเลขของเอื้อยแตนกะน้อยชุดน้อยหางเนาะค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบกะจัดเนาะค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบกะผ่านเนาะค่ะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮา มีโชคมีลาภในมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้อวันที่16กันยายน2565ที่จะถึงนี้ก็ขอให้ มีโชคมีลาภได้เงินได้คำใส่เนาะค่ะมื้ออื่นขอให้เลขช่องเฮาแตกปังๆเนาะค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยเด้อค่ะเด้อเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ